อะมิโนโอเคเครื่องดื่มญี่ปุ่นน้ำผลไม้ผสมอะมิโนโดยโออิชิ หลังอาหารมื้อกลางวันก็ถึงเวลาที่สมาชิกทุกคนจะต้องสร้างงานศิลปะของตัวเองขึ้นมาโดยอาจารย์ได้เน้นย้ำถึงเรื่องศิลปะที่ต้องออกมาจากใจคิดยังไงรู้สึกอย่างไรให้ถ่ายทอดออกมาอย่างนั้นทุกคนจึงได้แยกย้ายหามุมส่วนตัวเพื่อสร้างสรรค์งานของตัวเองก่อนที่จะต้องนำเสนอผลงานต่ออาจารย์เฉลิมชัย ติ๊กเลือกจะถ่ายทอดงานศิลปะในเนื้อหาของความดีความชั่วและความคิดถึง
บางคนอาจจะทำดีก็ใส่สีชมพูไปค่ะ
อย่างนี้สิวะ
บางคน
สอนมันแล้ว ไม่ผิดหวังไว้ ว่าไป
บางคนก็มืออาจจะแบบว่ามองโลกในแง่ดีมองเป็นธรรมชาติรักธรรมชาติก็ใส่สีเขียวลงไปค่ะ
เฮ้ยอันนี้แม่
อันนี้ก็จะแบบว่า
โอ้อันนี้ติดใจเนี่ยว่า
ตอนอันนี้ก็ถ่ายทอดจาก อารมณ์ของหนูเองค่ะอารมณ์ของหนูหนูชอบไปนอนมองพระจันทร์ค่ะเวลามองนอนมองพระจันทร์แล้วก็จะคิดถึงบ้าน เนี่ยค่ะจะคิดถึงบ้านแต่ว่าแสงที่จะเป็นสีดำ อาจจะดูแล้วมีความทุกข์แต่ก็มีสีเหลืองอยู่ด้วยค่ะก็คือปะปนกันไปค่ะปะปนความรู้สึกที่หนูคิดถึงบ้านก็จะมีทั้ง มีความสุขและก็มีความทุกข์แล้วแต่อารมณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
โอ้โห
บอมเบย์ได้หยิบยกเอาเรื่องของความตายถ่ายทอดออกมาเป็นงานศิลป์
จะสังเกตเห็นว่าคนตายนี่จะเฉยๆจะนิ่งเฉยสงบแต่ส่วนคนที่กระวนกระวายก็คือคนที่ใกล้ชิด เขาจะไม่มองครับเขาจะไม่มองเพราะว่าเขาเจ็บปวดมากแต่คนนี้ ไม่มีแล้วซึ่ง
ไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รับรู้อะไร
คนที่สบายคือคนนี้ครับ
คนนี้คือสบายโอ้โหนี่มันร้ายเว้ย มันถูกต้องหมดไม่มีผิดมันถูกต้องมันมีความสุขไงอธิบาย
โอเคค่ะของหนูนะคะ
นี่ ธรรมชาติธรรมชาตินะเห็นไหม
ส่วนนกนั้นถ่ายทอดความรู้สึกผ่านเรื่องราวของธรรมชาติสีสันและลายเส้น
ตรงนี้เป็นส่วนที่แสดงความวุ่นวายยุ่งเหยิงของชีวิตนะคะก็จะมีหลายๆสีปนกัน
นี่สวยจริง
ค่ะแต่ก็เราก็จะคิดว่าถ้าเรามองขึ้นไปถ้าสมมติว่าข้างล่างมันยุ่งเหยิงวุ่นวายนักเราก็มองให้มันสูงขึ้นไปค่ะเราก็จะมองเห็นดวงอาทิตย์ค่ะที่มีหลายสีคละเคล้ากันไปแต่สีที่หนูใช้แสดงจะเป็นสีที่แสดงถึงความหวังและความสุขเป็นสีชมพูสีแดงค่ะแล้วก็จะเห็นว่าเป็นเวลาได้เวลาที่นกกาจะบินกลับรังของเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะยังมีความอบอุ่นรออยู่ในรังนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ต้องมองให้มันต่ำลงไปเราก็มองให้มันสูงขึ้นค่ะ
สำหรับภาพนี้โอ้ก็
โอ้กลั่นกรองประสบการณ์ชีวิตของเขาออกมาเป็นผลงานศิลปะที่คาดไม่ถึง
เสมือน ภาวะต่างๆที่เราต้องเจอในสังคมของเราอันนี้อาจจะเป็นแบบมุมที่มืดแบบยาเสพติดหรืออะไรต่างๆแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นแบบทำให้เรามีแบบเป็นอุปสรรคทั้งหลายต่างๆความ ใช้ความคิดหรือมีทางตันอะไรต่างๆก็จะอยู่ในนี้ครับแล้วทุกอย่างคือคนคนหนึ่งมันจะอยู่ที่ใจของทุกคนว่าคุณจะเลือกทางไหนที่คุณจะไปครับผม
โอ้โห
สิ้นสุดการนำเสนอทุกคนก็ถึงกับนิ่งอึ้งเมื่ออาจารย์เฉลิมชัยบอกกับทุกคนว่างานศิลปะของเขาก็คือตัวตนของแต่ละคน
มันมี ความรู้สึกของตัวเองเข้าไปอยู่ในรูปเขียนทั้งหมด เห็นไหม เวลาเราเขียนเนี่ยเราไม่รู้สึกหรอกแต่ว่าเราเขียนแล้วเรามาวางแล้วเราจะรู้เลยว่า ความรู้สึกทุกอันเนี่ยแตกต่างมากเลย ของไอโอเนี่ย มันจะแตกต่างมากมันจะออกมาเป็นหนักแน่นเหมือนมันอะเหมือนโคตรเหมือนเลยคือเขียนคือรูปนั้นมันเหมือนยิ่งกว่าตัวที่เราเห็น คือมันจะแน่นชัด เป๊ะเป๊ะเหมือนมันกล้าที่เจาะหูกูกูเจาะ เห็นไหมมันเป็นคนอย่างนั้นเลยมันกล้ากูกล้าเจาะเจาะเลยกล้า ดังนั้นรูปเขียนมันจะออกมาปุ้ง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 หนักแน่น วิธีมองโลกของมันก็มองอีกแบบ ในแง่วิธีมองโลก เวลาเราดูของนักจิตวิทยา มันเป็นนักจิตวิทยามันเรียนเรื่องจิตวิทยามันรู้เรื่องความตายมันมีความรู้สึกมีความ ชอบในความตายแต่ว่าความตายนั้นเป็นความตายที่งดงาม เป็นการจากที่งดงามเหมือนมันบอกว่า แม่ร้องไห้ แม่เหม่อแล้วร้องไห้ แม่อมทุกข์ทั้งหมดเลยแต่ผู้ที่นอนสงบนิ่งนั้นสบาย นี่คือสิ่งที่ นักจิตวิทยาสมควรที่มันจะต้องคิดอย่างนี้ ขอให้ติ๊ก การหมุนของ
หมุนพวงมาลัย
การหมุนของมัน มันยังนุ่มนวลเลยมันแสดงถึงความนุ่มนวลความซอฟต์ นุ่ม นุ่มในแสงของพระอาทิตย์มันระลึกถึงบ้านรูปนี้เป็นรูปที่ชอบมากเพราะว่า มันเรียบง่ายที่สุดมันแสดงออกอย่างเรียบง่ายเลยก็กูรักบ้านกู กูชอบแสงพระจันทร์ ชอบธรรมชาติในความรู้สึกที่ติ๊กค่อนข้างที่จะชอบธรรมชาติแบบ เป็นอีกมิติหนึ่งธรรมชาติที่ไม่เหมือนนก ไอ้นกธรรมชาติแบบ ซื่อๆแบบชอบเลย ชอบเลยคือฉันชอบดอกไม้ชอบแสงแดด เส้นมันสดใสเส้นมันสนุกร่าเริงแต่ติ๊กนี่ ค่อนข้างซีเรียส ไม่กุ๊กกิ๊กอะไม่ขี้ไม่ไป ไม่มีความสนุกอย่างใจคนนี้ เราก็มีความสนุกแต่ว่าในข้างในเรา เป็นคนแบบ อีกแบบหนึ่งคือเป็นอีกแบบหนึ่งคือเป็นคน แม่มันบอกไม่ถูกว่าแต่ในรูปนั้นมันบอกทุกอย่างนะมันในทีของมันนะมันบอกทุกอย่าง มันมีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างมากระหว่างคนสองคน นกนี่แบบ ชีวิตแบบ สบาย ธรรมชาติก็คือธรรมชาติ แสงแดดอะไรเงี้ยมันเป็นความ มันคนละอย่างอันนี้เขาก็มิสติก ภาษาอังกฤษ ซึ่งอยู่ในใจ
แอบหวานนะแอบหวาน
แต่ละศิลปะมันบอกแก มันยิ่งกว่าหมอดูฟันธงอีก คือมันบอกทุกอย่างในใจเราในรูปอารมณ์ของเรา มันบอกหมดเลยคือมันแตกต่างนะมันเป็นอารูปอารมณ์ดังนั้นตัวศิลปะเนี่ยมันเป็นตัวแสดงข้างใน วันนี้ถึงดีใจไงว่าเห็นรูปแล้วรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมาจากข้างใน ถ้า เราเอาสีเหลืองเพิ่มมากขึ้น
ก่อนที่อาจารย์เฉลิมชัยจะจากบ้านหลังนี้ไป
สีเขียวน้อยลง
อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิธีการคิดเรื่องวิธีการผสมสีและวิธีการร่างภาพ
สีน้ำเงินน้อยลง เราก็จะได้สี เขียวที่
และก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาหารที่ขาดแคลนหรือเพราะความผูกพันต่อสมาชิกของบ้านบิ๊กบราเธอร์
มีความสุขทุกคน ขอให้มีความสุขทุกคน โชคดีโชคดีโชคดี
ทำให้อาจารย์เฉลิมชัยถึงกับเอ่ยปากอยากจะเลี้ยงข้าวทุกคน
โชคดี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  โชคดีทุกคนออกจากบ้านแล้วอย่าลืมไปนะเดี๋ยวจะเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อแบบหรูแบบคนรวยเลี้ยงเข้าใจป่ะไม่ใช่จน
ไม่ลืม อาจารย์ไม่ได้ไปแล้วผมติดแล้ว
ค่ะ
แบบนี้
วัดร่องขุ่นนะคะอาจารย์
อะมิโนโอเค น้ำผลไม้ผสมอะมิโน เครื่องสำอางชีเน่ มาม่าต้มยำกุ้ง
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นใครทั้งทุกรูปเลยของป๋า
เนี่ยพี่หวาน